สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มันเป็นเสาร์วันที่ 22 มีนาคม 2567 พี่น้องพบพ้อกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้แอดมินยามาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มาชมบรรยากาศสดนำกันครับ ทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับ ท่านใดสะดวกก็เข้ามารับชมย้อน เข้ามารับชมนำกันนะครับ เวลา 6 โมงเช้าโดยประมาณนะครับ ท่านใดบ่สะดวกก็กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจไว้ก่อนนะครับ เวลาขึ้นไลฟ์สดระบบจะได้แจ้งเตือนครับ มีเวลาว่างยามใดก็ค่อยเข้ามารับชมย้อนหลังเอานะครับ มื้อนี้ครับ ทางพุ้นเป็นกำลังนะครับ ต่อราคาควายเนื้ออยู่ ควายผู้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งถามทางนี้จะเข้ากันนะครับ แม่ลูก ลูกแม่ แม่ลูก แม่ลูก ค่าจักบาทนะครับ แม่ลูก
แม่ลูกเปิดไว้ 24,500 บาท
24,500 มัน
แม่กับสูง แม่ลูกกับแม่
แม่กับแม่ ลูกกับแม่ ลูกจักตัวนะ ลูกสอง ลูก
ลูกตัวเดียวนี่นะครับ
ลูกตัวเดียว เขาหัวตะได้กันเนาะครับ เจ้าของเพิ่นว่าลูกแรกนะ แต่ว่าหน้าตาสดๆ นี่เนาะ 24,500 24 ค่าเบาๆ เนาะ สูงประมาณ 127 ครับ 125 บวก 127 ครับ เป็นควายเล้าเก่า ควายเล้าเก่า ควายเป็นตาเลี้ยงเนี่ย แม่ลูก 20,000 ครับ เป็นควายเล้าเก่าเป็นตาเลี้ยงเนาะ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย ทรงลูกดีเด้ แม่นี่เป็นควายท้องอ่างจักหน่อยนะครับ หางก็สวยอยู่นะครับ หางสวยอยู่นะครับ 24,500 ครับ แม่ลูก ลูกตัวเมียพี่น้อง ลูกสดๆ แม่สดๆ อยู่นะครับ เล็บงามอยู่นี่ ควายเล้าเก่าแต่ว่าเล็บงามอยู่ ขาดแต่น้ำเลี้ยงจักหน่อย สนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับ
093
093
5251
5251
580
580 นะ สนใจโทรมาสอบถามเนาะ เอากำไรขาดสี่หามนี่นะครับ เอา แม่เป็นควายออกข้อสิงหลังสิงอยู่ แต่ว่าก็นะครับ กระดานหลังใหญ่อยู่นะครับ กระดานหลังใหญ่อยู่นะครับ ขาดน้ำเลี้ยงซื่อมันก็เลยเห็นโค้งนะครับ มันก็เลยเห็นโค้งนะครับ อ้วนขึ้นมานี่ โอ้ เป็นตาเบิ่งครับ อ้วนขึ้นมานี่เป็นตาเบิ่งเนี่ย แข้วมันจะได้ มันจะได้แข้ว ยิ้ม มันไม่ยอมยิ้มเลย บ่เดียวเห็นแข้วเห็นพรครับ มื้อนี้ก็มีพอได้เบิ่งนะ ส่วนทางนั้นนายฮ้อยเพิ่นบ่มีเบอร์ บ่ไปส่งเนาะ เพิ่นขายอยู่แต่สนามเนาะ เบิ่งควายเอาน้อยๆ เอาปล่อยแปะนี่เป็นจั่งใดนี่ สาวน้อยๆ จักบาทนะครับ สาวน้อยๆ บ่แม่น ของเพิ่น ของเพิ่น เพิ่นถือไว้ครับ บ่แม่นเจ้าของเนาะ ทางนั้นเพิ่นบ่มีเบอร์ ทางนั้นเพิ่น มีสาวพ่อได้เบิ่งสาวตัวนี้งามกว่าหมู่ กระดานหลังนี่ไง ว่าเป็นสาวใหญ่อยู่ เล็บบ่ได้แต่ง สาวใหญ่สูง133บวก
ไปย้อนมาไปสีซอยตัวหนึ่ง
133บวก
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นมันบ่แม่นราคาขายพุ่น มันบ่แม่นราคา
สาวหน่อยค่าจังหวัดครับ
ไป
สาวหกสาวหกเอาคือ ผสมครับ
ดอกหันละชื่อกัน ไปสีซอยตัวหนึ่ง6,000เด้อ
26 ธันวา
ดอก
ครับ เอาผสม9 ล้านนะครับนะ สาวท้องแรก26 ธันวา
บ่ซื้อค่อยจักตัว
เอามกรากุมภามีนา2 เดือนกว่า บ้านได้ตรวจท้องเนาะ2 เดือนกว่าบ้านได้ตรวจท้องเนาะ ค่าเบาๆนี่บ่ถึง30,000รอดสามนี่ โอ้ใหญ่ยาวนะครับ ครับใหญ่
ยกมงคล
อ่ะ ลูกสาวหยกมงคลนะสมมุตินะครับ ในท้องเพิ่น9 ล้านนั่นบ้านได้ตรวจนะครับ9 ล้านบ้านได้ตรวจ
ราคาเนี่ย
เศร้าหก ส่วงแคบดีนะส่วงแคบดี ครับ26,000นะครับ เอาฝันสองทางสองดอก ข้อสามอ่องนะครับข้อสามอ่องหางสวยหางใหญ่นะครับ เชิงการสวยอยู่นะครับ เล็บบ่ได้แต่ง เล็บบ่ได้แต่งนะครับตัวสวงแคบดีนะครับ2 เดือนนะครับ2 เดือนนี่นะครับตรวจได้อยู่ตรวจได้แล้วนะครับตัวบ้านได้ตรวจ สาวท้องแรกนะ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
084
084
243
243
4516
4516นั่นเอา ขอบคุณหลายๆนะครับ สวัสดีคุณสมยศนะครับ ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาครับให้กำลังใจกันนะครับ เด็กหน่อยจังหวัดครับเด็กหน่อย
12,500
12,500สาวหน่อย เอาตัวเถิกก่อน มาบักเถิกหน่อย12,000โอ้ เอาเป็นต่อราคากันว่า30,000 30,000กว่าอย่างนี้ นะเป็นต่อเป็นเปิดไว้ มันเปิดไว้เหมือนเสา สะดือใหญ่เลย เป็น ควายเนื้อเป็นต่อควายเนื้อในเสา จูงไปอ๋อ เป็นเปลี่ยนมือเลยนะเงินได้แล้วกันบ่ สาวเปีย สาวเปีย ดอกเป็นมูลายังไง หน้าดำๆนะ คู่อีกตัวหนึ่งเพิ่น 20,000 กว่า อีกตัวหนึ่ง 20,000 กว่าสินะ อำเภอภูเขาสวัสดีครับศรีสะเกษเขตกันทรลักษณ์ครับ ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามานะครับ คอกวัวนายเจ้ยนะครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวสิไป พาไปเบิ่งงัวนะครับ เดี๋ยวนี้เบิ่งอยู่โซนของตลาดควายอยู่นะครับ สาวหกให้ละ เพิ่นห้องไว้ 30,000 30,000มาให้กัน26กัน 30,000 กว่า ครับสูงเนี่ยลูกสูง140บักผูสูง140มันสะดือใหญ่สะดือบวมเนี่ย แม่ไม่
บ่ได้มาอ้าย
มันสะดือใหญ่สะดือบวมหมด เบิ่งบ่ ไฟเหนือ เป็นต่อราคากันแต่เช้าเลย ครับ เห็นตั้งแต่เมื่อวานมันพันได้ขายกันอยู่ทางนี้ก็เลย ควายดอน เด็กหน่อยดอนดอน เด็กหน่อยดอน จะบาทนะครับเด็กหน่อยดอน แม่ลูก 33,000แม่ลูกลูกดอนลูก จมูกปอดดีนะโตปอดดีนะ เอาขวัญสองข้างก็มี เล็บงามเนี่ย เล็บ งาม 33,000 สั่นแม่ลูกแรก ลูกแรกก่อนแม่ลูกแรก เล็บงามดี ลูกแม่ครับ แม่ลูกแม่สาวดอนหน่อยสาวดอนหน่อยจมูกปอดดีครับเอาหางสวยเล็บงามนะครับ เล็บแก้วเขาแก้ว 98% หน้าหวานดีจมูกปอดดีบ่มีจุดกลาง ปอดดีนะครับ เอาขวัญก็จับดีเด้33ครับ 33,000 เบิ่ง เอาขวัญสองทางมี ขวัญสองทางมี
แม่นั่งน้อยก็มี
เอาขวัญก็หาบเงินหาบค่ำคูแม่เพิ่นก็ สูงประมาณ127ครับ125บวก ควาย แขวหกเนาะ ควายแขวหก ลูกประมาณสอง เป็นต่อราคากันอยู่ ต่อราคากันอยู่ แม่ม่าน ยาวใหญ่อ่างลึก ยาวใหญ่อ่างลึก ประสบโชคฟาร์มสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ ยาวใหญ่อ่างลึก ยาวใหญ่อ่างลึก เป็น ต่อราคากัน แม่ดอน 081
276
276
8414
8414 เป็นไงอ่ะ สนใจโทรมาสอบถามเบิ่งนะพี่น้องครับ แม่ม่านจักบาทครับแม่ม่าน
แม่ม่าน 27
27 27 แม่ม่านใหญ่เลยเนาะ 27,000 ซั่นเนาะ ลูกประมาณห้าหกตัวนี่แหละ แม่นะครับ